ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการ Export Polygon จาก shapefile ประเทศไทยนะครับออกมาเป็นจังหวัดนะครับ ก็โดยใช้โปรแกรม ArcGIS นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม ArcGIS เลยครับ อันดับแรกนะครับให้เราไป add data ตัว shapefile ของประเทศมานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหลาย polygon รวมกันนะครับ เป็น polygon ของแต่ละขอบเขตของแต่ละจังหวัดนะครับ ก็ เดี๋ยวลอง label ดู ตัวนี้ผมจะให้มัน label ชื่อของแต่ละจังหวัดนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเห็นว่า มันประกอบไปด้วยหลาย polygon ของแต่ละขอบเขตจังหวัดรวมกันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ Export ตัว polygon ใด polygon หนึ่งออกมา ให้เราไปคลิกที่ เครื่องมือที่ชื่อว่า select feature นะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดที่เราต้องการ สมมติว่าเป็นขอนแก่นก็เลือกขอนแก่นครับ เราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบทึบสีน้ำเงินสีฟ้านี้ขึ้นมา ให้เราไปคลิกขวาตรงตัวไฟล์มันนะครับ Data ครับ Export Data แล้วก็ไปเลือก โฟลเดอร์ที่เราจะเซฟไว้นะครับ กด save ครับ โอเคครับ มันจะถามว่าเราจะเปิดไฟล์ที่เราเซฟมาไหม ถ้าเรากด yes มันก็จะออกมานะครับ เป็นไฟล์ขอนแก่น polygon ของขอนแก่นออกมานะครับ ถ้าเราสนใจจังหวัดอื่นเราก็ทำโดยวิธีเดียวกันได้ครับ ก็สิ้นสุดเท่านี้ครับสำหรับวิธีการ Export ตัว polygon จาก polygon ทั้งหมดนะครับ